อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา มิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวา ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลนมัน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดา ร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสันต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจัก สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็แจ้งจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยำสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนนน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกลับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อ กทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นทรง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้หลวงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขออ่อนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ถ้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ หาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตาโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรามพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา หุวิชา วิชิตคลัง ขีคีริเมขลาประทัง คาชาเหียมกระหมหัน แสงเสงสราวุธประดิษฐ์ กาลคินจะร้อนรัน รุมพลพหล พายุหปาน พระสมุททนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปรามพหล พยุหมา รมาเลืองมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาธิธรรมวิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัญจวจนา และนามามิองค์สัม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชชาเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริแมนมุนินทร